ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง หนึ่งพฤศจิกายน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ท่านผู้ชมใบนี้ก็ แนวทาง ดับล่าง สูตรที่สอง อดีตที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วผ่าน เคปหน้าจอได้นะ แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปัน ดับ ดับสาม ดับสามตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็ดับหนึ่งนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับสาม ดับสามตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูล ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับท่านบูรพา แนวทางวิ่งบนล่าง แบบสามตัว ท่านก็แบ่งปันวิ่งเก้า วิ่งสอง วิ่งห้า เก้าสองห้าครับท่าน ก็แบ่งปันวิ่ง วิ่งสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางคู่สองตัว สองแถวจับคู่ คู่สองตัวบลอ อดีตผ่านนะท่านผู้ชมสองแปด ศูนย์หก สามเจ็ดหกสอง และก็หกสอง แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันสองแถวจับคู่ แถวที่หนึ่งเจ็ดแปดเก้าศูนย์แถวที่สองสามสี่ห้าหก จับคู่เจ็ดสาม แปดสี่ เก้าห้าศูนย์หก สามเจ็ด สี่แปด ห้าเก้าหกศูนย์ แบ่งปันแปดชุดนะท่านผู้ชมนะ แบ่งปันรวมแปดชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูล ใบนี้ครับผม กุ้งนะท่านกุ้ง แบ่งปันแนวทางเต็มล่าง แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านห้าเก้าผ่านไหมเอ่ยผ่านเต็มสี่ ศูนย์ศูนย์ผ่านไหมเอ่ยผ่านเต็มศูนย์นะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ครับผม ก็ แบ่งปัน แบ่งปัน เต็มห้าเต็มสองเต็มแปดเต็มเก้า เต็มหนึ่ง เต็มศูนย์เต็มหก ก็แบ่งปันเจ็ดตัวเจ็ดเต็มนะแบ่งปันเจ็ดตัวเจ็ดเต็มเป็นแนวทาง กุ้งนะท่านขอบคุณจริงๆนะ สำหรับข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ปุรินนะท่านปุรินก็ ก็แบ่งปัน ชุดเดียวเก้าแปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ด นะ ท่านก็แบ่งปันสามชุดและก็คู่เดียวศูนย์สี่ แล้วก็ชุดเก้าเจ็ด แปดเจ็ดห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม ท่านก็แบ่งปันคู่สองตัว และก็สามตัวเป็นแนวทางด้วย ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับท่านก็แนวทางจับคู่สองตัวบูน จับคู่สองตัวบูนนะ ท่านก็แบ่งปัน แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับท่านก็แบ่งปันสาม สี่ ห้า แปด เจ็ด หกนะ สาม สี่ ห้า แปด เจ็ด หก แบ่งปัน แบ่งปัน สองแถวจับคู่นะสามแปด สามแปด สามเจ็ดนะแล้วก็สามหก สี่แปด สี่เจ็ด สี่หก ห้าแปด ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าหกนะท่านผู้ชม ท่านก็แบ่งปันรวม เก้าคู่นะรวมเก้าคู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆนะข้อมูลที่แบ่งปัน อย่างเรียวทันใจ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วผ่านมาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ X นาน X นานแบ่งปันเต็มสามตัวและก็สองตัว แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเต็ม เต็มสองตัวนะเต็มสองตัวที่เต็ม หก เต็มหก แล้วก็เต็มสามตัวที่เต็ม เต็มสอง เต็มสามเต็มสองตัวแบ่งปันแบ่งปันเต็มหกแล้วก็เต็มสามตัว แบ่งปันเต็มสอง ก็ขอบคุณแนวทางนะ ที่แบ่งปันอย่างเรียวทันใจ และก็แนวทางครบสิบหน่วยบน แบบห้าตัว แนวทางครบสิบหน่วยบนแบบห้าตัว ท่านก็ แบ่งปัน เก้าศูนย์สามห้าหก ท่านก็แบ่งปันเก้าศูนย์สามห้าหกแนวทางครบบูนนะท่านผู้ชมนะ ท่านก็แบ่งปัน ห้าตัวอดีตที่แล้วผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ ก็จับคู่สองตัวบน อีกหนึ่งแนวทางนะ ใบนี้ก็อดีตที่ ที่แล้วก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมก็แบ่งปัน แบ่งปัน เที่ยวที่หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เที่ยวที่สอง ห้าหกเจ็ดแปดนะ ก็แบ่งปันสองเที่ยว จับคู่เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แปด แปดห้าแปด แปดหกแปดเจ็ดนะท่านก็ จับคู่เอาเองนะท่านนะ สองเที่ยว สองเที่ยวจับคู่ กลับตัวด้วยนะท่านกลับตัวด้วยนะ ก็ แปดเจ็ดแปดแปดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะท่าน ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันใบนี้เป็นอดีต อดีตที่แล้ว จับคู่สองตัวบนล่าง แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ ได้เป็ด ได้เป็ดคู่สรุปแล้วผ่าน ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านด้วยนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านคู่หกสอง แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองแถวชูนเก้ากับศูนย์ สองแถวชูนเก้าชูนศูนย์ จับคู่เก้าเก้าเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองเก้าสองศูนย์นะท่าน ก็ขอบคุณจริงๆแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ Joe วิ่ง บนนะ Joe วิ่งบน ท่านก็แบ่งปันวิ่งสามตัว เป็นแนวทาง อดีตผ่านนะท่านผู้ชมอดีตสรุปแล้วผ่านนะ ในท่านใหม่นี้ครับผมก็แบ่งปันสามสองหก สามสองหกนะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันวิ่งสามตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ท่านนี้ก็ประกอบนะท่านประกอบก็แบ่งปัน วิ่ง วิ่งห้ากับหก วิ่งห้าวิ่งหก แล้วก็ชุดศูนย์ห้าสามเจ็ดห้าเก้าหนึ่งหกสี่หกหกเก้า ห้าศูนย์ห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า หกหนึ่งหกสี่หกหกหกเก้า ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ประกอบนะประกอบเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ท่าน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะคลิปนี้เราก็ เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม